สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนะผมเล่นเกมให้ดูนะเกมซอมบี้ปะทะพืชนะผมนะเป็นเกมซอมบี้ปะทะพืชภาค2นะผมนะด่านโจรสลัดนะผมด่านที่13นะผมนะจะมาเล่นให้ดูนะผมนะ ก็จะมาเล่นให้ดูนะผม ตัวผมจะลงก็เป็นทานตะวัน2หัวนะผมแล้วก็ตัว0 บาทนะผมนะ ตอนนี้ฝนตกน่าจะเป็นเสียงปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรเสียงรบกวนอะไรขออภัยอย่างยิ่งนะผมฝนมาตกนะผมนะ ก็ ต่อไปก็นี่ครับผม ตัว100ไอยตัว25ผมระเบิดนะผมนะ แล้วก็ตัว200นะผมนะ แล้วก็นี่ครับผมไอ้มังกรไฟนะผมนะ มังกรไฟ แล้วก็นี่ครับมันฝรั่งนะผมนะก็ไปเล่นกันเลยครับผมนะ วันนี้ผมเล่นเกมนี้อยู่แล้วนะผม ก็เลยอัดหน้าจอวิดีโอไว้เลยนะผมนะนี่ เป้าหมายของมันคือให้ธนวันนะผมเงินของเรายังไงทำยังไงก็ได้ถึง 2,000 นะผมนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายไม่ใช่เรื่องยากนะผมพูดผิดนะ วางไปนะผมวางระเบิดวางไอ้นี่ไปนะผม เราจะมัน วางมันฝรั่งไว้ตรงแถวที่มันมีน้ำนะผมนะ วางทานตะวันไปนะผม เป้าหมายไม่ได้ยากนะผมนะ ตามไปครับผม เก็บเงินไปก่อนนะผมตอนนี้เก็บเงินไปก่อนนะนี่วางทานตะวันไปครับผม รอผมรอเดี๋ยวมานี่ไอตัวที่โดนแช่แข็งเดี๋ยวก็โดนระเบิดตายนะผมนะต่อไปแล้วก็ทำแบบเดิมนะผมวางระเบิดไปแล้วก็วางแช่แข็งไปวางนะผมนะ ระยะเวลาย่นเวลามันนะผมนะถ้ามันตายไวมันก็จะขึ้นขีดมันจะขึ้นไวนะผมซอมบี้ก็จะมาไวนะผมนะ เกมนี้ผมเล่นตั้งแต่อยู่ป.5 นะผมนะ เป็นเกมโปรดของผมนะเมื่อก่อนนี้นะ ก่อนจะมาเล่น RV นะผมนะก็เล่นเกมนี้นะผมสนุกมากผม ต่อไปก็วางระเบิดไว้อันนึงผมนะวางไว้ ต่อไปก็มันฝรั่งไว้ตรงนี้ผมตรงน้ำนะเหมือนเดิมนะเนี่ย กดเอาไปผม เดี๋ยวเราวางสองหัววางไว้เลยนะผมนึงนะ รอจังหวะมันนะผม แล้วก็แช่แข็งไอ้ตัวนี้นะผมนะบนแล้วก็วางสองหัวไปนะผมนะเพื่อการฆ่ามันได้นะผม มีตัวนกมานะผมนะ วางไอ้นี่ไปมันยึดธนวันเราไปแล้วผมนะธนวันเราไปแล้วผมแก้วมันนะ แล้วก็กำจัดมันให้ได้นะผมนะสวัสดีเดี๋ยวเมื่อกี้โทษผมมันตัดไปนะผมนะโทรศัพท์มันตัดไปนะก็มาเล่นต่อครับผม กดไปกดไปนะผม วางสองหัวไปแช่แข็งไปแล้วก็นี่ครับปาระเบิดไปครับผม วางไปครับผม แล้วก็ อาทันตะวันนะผมนะ ใช้ skill อาทันตะวันไปนะผม กด เป้าหมายของเราคือทานตะวันนะผมนะตอนนี้เงินก็ครบไปเรียบร้อยแล้วผมนะสำเร็จภารกิจตอนนี้แล้วผมนะ แช่แข็งไป ด่านมันง่ายนะผมนะไม่ต้องอะไรมากนะผมนะวางไป ผมวางของหัวเยอะๆ อัดไปด้วยเล่นไปด้วยเลยนะผมตอนแรกก็เล่นอยู่อะพอดีว่ามันจะเล่นเสียเวลาเปล่านะผมนะไม่ได้ทำอะไรก็อัดไปเลยดีกว่านะ ก็เล่นอยู่แล้วนะผมนะ อัดไปเลยนะต่อไปเลยนะผม แบบนี้ก็ไม่ได้ยากนะผมนะไหนง่ายที่3เองนะผมนะแต่เป็นสลับนะ วางไปน้องหัววางไปนะผม งั้นก็ชนะนะผมนะ มังกรไม่ได้ใช้เลยผมนะวางไปฝรั่งไป กดไปนะผม แช่แข็งไอ้ถังไปนะผม ใครจะมาสู้เราได้ตอนนี้ผม ต่อไปก็สุดท้ายแล้วผมนะนี่ศึกสุดท้ายแล้วผม ศึกสุดท้ายแล้ว นี่ แล้วก็ต้องการมันก็แช่แข็งมาเลยผมแล้วก็แช่ติอย่างเดียวเลยนะไม่ต้องอะไรมากนะผมนะ ชนะไปนะผมนะอย่างสวยๆเลยนะ <laughs> ไปผม เรามาเล่นด่านต่อไปนะนี่เพิ่ง1 นาทีก็ไหวนะผมนะ ถือว่าชนะไปนะผม ง่ายๆนะด่านนี้มันง่ายๆนะครับผม แล้วเป็นเกมฝึกสมองนะว่าเกมนี้นะ เล่นเพลินดีนะผมนะ ผมเล่นเกมนี้ลบๆโหลดๆนี่เล่นทั้งโปรเล่นทั้งอะไรไม่หมดเลยหลายรอบมากๆนะผมนะเล่นวนไปวนมาอย่างเงี้ยนะ ลบทิ้งโหลดใหม่ลบทิ้งโหลดใหม่วนอยู่อย่างเงี้ยนะผมนะไม่ไปไหนอ่ะ จะไปด่านอะไรเอ่ยมันได้ทำเราทำอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว ไม่รู้ไม่ทำอะไรนะเงิน 3,000 นะผมนะมันให้เราวางของนะผมว่าจะเอาวางเป็นการวางแผนนะผมนะ ว่าจะวางไงเงินมาสุดแค่ 3,000 นะผมเราจะวางตรงไหนก็ได้นะผมนะ นี่ไปเลยแล้วก็นี่นะผมนะ แล้วก็นี่นะ วางฝรั่งฝรั่งถ้าเราไม่วางฝรั่งมันก็อาจจะเอาไอ้นี่เราไปนะผมเอา พืชเราไปได้นะผมนะมันมีตัวนกแก้วนะผมนะ เอาตัวต่อไปดีนะผมนะ จะเอารถถังมาก็ น่าจะยิงได้นะต้องลองดูนะผมนะต้องลองดูนะ แล้วก็ไฟนะผมนะเอาไปแค่นี้นะผมนะจะใช้อาจจะใช้ไม่หมดแล้วผมนะ วางปืนใหญ่ไปสัก2-3 อันนะผมนั่นเนี่ยเสือก็เป็น สองหัวไอ้ไม่ใช่ดิไอ้ ยิงสองลูกนะผมนะเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ แล้วก็วางมันฝรั่งไปสองรอบข้างๆนะผมนะ แล้วก็ นี่เป็น175 บาทนี่มันวางได้กี่อันแล้วเนี่ยวางไปครับผม แล้วต่อไปก็วางที่ตัวละ100นะผมนี่ ลองร่วนนะถ้าชนะนะน่าจะได้นะผมนะ ไปครับผม ลองดูนะผม ผมจะไม่ให้ซอมบี้ตายไปนะจะไม่กดระเบิดนะกดเลยนะผมนะมีรถถังมาผม เอาปืนใหญ่มายิงไอ้พวก ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรอะถังนะผมมาถังน้ำมันถังอะไรนะ แต่ซอมบี้นกแก้วนะผมนะ จะไม่ได้ก็จะยิงมันเลยนะนี่ ยิงมันไปเลยครับผมนะโอ้ยมันไม่ตายนะผมนะ เรายิงนกแก้วไปก่อนนะ ยิงรถถังไปยิงรถถังไปผม ยิงไป เก็บอย่างเดียวนะผม ว่าจะพูดมั่วตัวบ้างนะ <laughs> เล่นกับมึนๆนะ ยิงมั่วตัวหมดแล้วตอนนี้ ไอ้ปืนใหญ่จะมาแล้วกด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 มันจะมาถึงแล้วเพื่อน โอ้ยไปยิงนกแก้วมันอีก ไม่เป็นไรผมมาใช้นี่ไปเลยถ้าไม่ตายนะผม นี่ผลักมันผลักมันอีกผมใช้ท่าไม่ตาย ศึกสุดท้ายนะผมนะ อัดมันไปเลยผมนะชนะอยู่แล้วนะ <laughs> ยังไงก็ชนะนะผมนะชนะไปเรียบร้อยผมยิงปืนใหญ่โชว์ไปหนึ่งแล้วสองลูกก็ผมนะ <laughs> ไปก็จะมาเล่นอีกตานะตอนนี้ก็ได้3หัวเป็นที่เรียบร้อยนะผมนะ ได้3หัวมานะ ก็2หัวอาจจะไม่ได้ไอ้สองไอ้ยิง2ลูกก็ไม่ได้ใช้นะผมก็ต้องใช้3หัวแทนนะ ตัวน่าจะ300ป่ะ325นะผมนะ เกมนี้มี2ภาคนะผมมาภาค1กับภาค2นะผมนะ อันนี้เป้าหมายอย่าให้ซอมบี้มันเดินหรือเปล่าวะเนี่ย จะไม่ผิดนะผมนะมั่วหรือเปล่า <laughs> ลืมนะผมนะ ใช้3หัวลงไปแล้วก็นี่แล้วก็ระเบิดนะผมนะน้ำแข็งก็ระเบิดไปนะระเบิดนี่จำเป็นเลยก็น้ำแข็งนะผมนะ มันประหยัดนะผมนะนี่แล้วก็มันฝรั่งนะ มันฝรั่งเสร็จใช้อะไรต่อดีวะเนี่ย ตัวมันก็มีประมาณนั้นนะ นี่เป็นนี่นะผมนะไอ้ อะไรอะมังกรนะผมนะมังกรอาจจะไม่ได้ใช้นะผมนะ อาจจะได้ใช้ก็ได้นะ กดเข้าไปครับผม วางทานตะวันไปนะผมนะ วางระเบิดไปนะแล้วก็วางน้ำแข็งเหมือนเดิมนะผมนะผมชอบวางอย่างนี้นะ แช่แข็งยดเวลามันนะผมให้มันมาไวนะให้เรามีเวลาเก็บเงินนะผมอะ ผมแช่แข็งไปแล้ว ไปผม แล้วก็วางทานตะวันไปอีกนะผมอะ ทานตะวันสองหัวนี่ดีมากๆครับผมอะ ตอนนี้ยังไม่รู้จะทำยังไงทำอะไรนะผมนะ ก็ เก็บเงินไปเรื่อยๆนะผมเนี่ย ทำทานตะวันไปครับผม นี่เอาเลือดไปนะผม เดี๋ยวได้เวลาวางสามหัวนะผมนะ เดี๋ยวรอไอ้นี่เบิดตายก่อนนะผมนะ วางเลยผม ตูมนะผมมาตายนะผม วางทานตะวันเข้าไปนะโดนแช่แข็งเข้าไปนะผมนะ แล้วก็วางสามหัวไปนะผมนะทางมาตอนนี้ นี่ ไปเข้ามาก็ตายหมดนะผมนะ จังหวะนี้วางมันฝรั่งเข้าไปนะผมนะ ลงน้ำนะผมนะกันมันเข้ามานะผมนะ ไปก็วางสามหัวนะผมวางตรงกลางนี้เลยนะจะได้โดนเต็มๆนะผมนะ หรือติดต้องวางตรงนี้แหละตรงนี้นะผมนะแต่ผมวางตรงกลางไปแล้วนะผมมันจะได้โดนทั่วๆถึงนะ เดินเข้าไปเดินเข้าไปครับผม แช่แข็งไหมแช่แข็งไปนะผมนะ นี่ ใช้อันติแช่แข็งไปเลยนะผมนะ ให้มันเป็นแบบยังไงอะเป็นหนอนให้เราใช้นะผมนะ <laughs> เอาไปเก็บเงินให้ได้325นะผมแล้วก็ไอ้300นะ300นะ เก็บให้ไปผมนะ เดี๋ยวอันติแล้วก็แช่แข็งไปนะผมผมชอบแช่แข็งนะ หายทิ้งนะแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายนะผมว่าสุดท้ายละ สุดท้ายมาแล้วมาถึงแล้วครับผม ผมก็ทำการแช่แข็งเลยนะผมชอบแช่แข็งนะไปดูตอนมันยิงนะผมนะ ใช้อันติเลยมันไวไปนะผมใช้อันติก็สามหัวเข้าไปมันจะไวนะผมมันไวเกินไปนะ เดี๋ยวให้ดูว่าผมนี่มาแล้วดอกไม้นะนี่เป็นอย่างนี้นะฮะที่สามหัวนะ ใช้ไปอีกนะใช้ได้อีกนะผมนะ นี่ใช้ได้อีกนะผม นี่ เหลือปืนใหญ่ของมันยังไม่ตายนะผม ตอนนี้ก็ล่มไปแล้วนะ <laughs> ก็ทำการชนะไปนะผมนะ วันนี้มาเล่นดูมั่วๆตัวทะลุไปเรื่อยนะผม เล่นดูข้าวนะผมนะ ก็คือเล่นอยู่แล้วนะนั่งเล่นอยู่แล้วนะผมนะเฮ้ยอัดหน้าจอดีประมาณนั้นนะก็อัดไปเลยนะผมนะ <laughs> นะดีว่าเล่นเฉยๆนะผมนะ ได้นะผมชนะไปนะผม ผมว่าสวยอยู่นะ <laughs> นะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายนะผมนะ มาเล่นดูคร่าวๆนะนี่ อันนี้ไม่ได้โปรไม่อะไรนะผมนะเล่นธรรมดานะผมนะ เล่นมั่งไม่ได้เล่นมั่งนะผมนะ ไปผมบ๊ายบายผม